อันนี้เป็นประเกือมรมดำนะคะ เป็นฝีมือของ บ้านโชค อำเภอขวาวสินนรินทร์นะคะ เป็นหมู่บ้านประเกือมเลยเนาะ ประเกือมสวยๆประเกือมคือประคำเงินแท้เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำยาล้างเงินเครื่องเงินนะคะ มีสร้อยมีแหวนนะคะ เป็นเครื่องเงินทั้งหมด อันนี้กำไลนะคะ กำไลประเกือมอันนี้สร้อย